เนี่ยมงคลกับดาวกระจายครบแล้ว
โอเคมงคลกับดาวกระจาย
ดาบคู่ ศูนย์อัน โตแต่
<laughs>
เหลือสอง
มงคลกับดาวกระจาย
เปิดไหลปะ
หืม
มึงเปิดไหลปะ
เพิ่งเปิดเมื่อกี้เองเนี่ย มงคลกับดาวกระจาย
มีใคร จะไปเกียร์กับเราปะ
ไม่มีหรอกวันนี้พี่เขาก็ไม่มาเขามาแล้วเมื่อตอนเย็นแล้วรอบหนึ่งอะ
มันต้องมีคนไปเกียร์กับเราดิวะ
หลานในไก่อะได้ปะ
เออ ต้องคนไม่รู้จักดิ ถึงจะมัน
มีพี่เขาคนหนึ่งอ่ะเอาป่ะ
ใครวะ
พี่คิวอ่ะ
พี่คิว
โอ้ยเหี้ย
ถึงขั้นโอ้โหไอ้เหี้ยเลยทีเดียว
นี่เราจะเล่นอะไรก่อน
จานดับไปชิว
ชิวตรงไหนวะนะ
ๆเอาไม่ชิวเหรอ
ต้องไปขอสนิมก่อนสักสองสามตา
โหไอ้เหี้ยไอดอลเหี้ยอะไรเต็มเลยวะเนี่ย
ของเราก็มีเฮ้ย
ยุคไอดอลเหรอ
เฮ้ย ไม่กดอ่ะ เหี้ย
เฮ้ยลืมโทษทีโทษทีไม่ไปเล่นเล่นออฟอ่ะ
มันมีคนให้กูจะเล่นให้เล่นล้อเลี้ยวให้ไอ้เหี้ย เล่นให้
โอเค
เฮ้ยแต่ถ้ากูเล่นล้อเลี้ยวให้แต่กูเปลี่ยน
อืม
skin เป็น skin อื่นนี่มึงก็ไม่ได้กันนะ
อ้าว
กูก็ไม่ได้ไงเฮียทำเพื่อเฮียอะไร
<laughs>
กูต้องเล่นหรอกอย่างนั้นเลยสัตว์ เดี๋ยววัวฆ่ากูได้สัตว์
เอาเล่นวอลขาดเหรอ
ว่าขัดไต้หวันเนาะ
<laughs> ไอ้เหี้ยยังไม่จบกับไต้หวันอเมริกาเวียดนามไอ้สัส
วัวฆ่าเดี๋ยวนี้ฝรั่ง
เฮ้ย
เป็นเลือดจีนนะ
นาข่าวจะ
วอลขาดฝรั่งนี่ไม่เซ็นเซอร์นะ แต่ถ้า
ที่ใคร
วอลขาดญี่ปุ่นนะเซ็นเซอร์
กูเลยสกินนี้ด้วย
ไอ้เหี้ย นาคอสกินอนิเมะ
สกิน TikTok สกิน TikTok
เออ skin TikTok
เพียบเลยนะ TikTok
โอ้ยเต็มเลยมหาศาล
เมื่อไรโลกคนเลยมันจะเปลี่ยนไป
เฮ้ยอยู่อย่างเงี้ยแต่ดีแล้วเว้ยกูชอบ
เฮ้ยเอา
กูอยากให้อยู่โลกอย่างนี้ตลอดไปเลย
มึงเอาฟอร์เรนมาเลยเหรอไอ้เหี้ย
เอา
เหลือเกิน
offlane มันจะเป็น offlane มันจะเป็นตัวอะไรได้แล้ว
โอเคไอ้เหี้ยฝึกฟอร์เรนตอกเสียบสดๆเลยจ้า
เหี้ยสกิลถูก กูบอกแล้วเมื่อกี้ไม่ฟังมัน
เฮ้ยอะไรวะ
เนี่ย
ตอกสดสดอะไรเสียบอะไรวะ เฮ้ยแล้วมันพิมพ์อะไรมั้ง
ไอ้เหี้ยอีแบบนี้มันควรจะไอ้นี่มากกว่านะ ลูกนี้เอาอีกี้มาต่อยแม่งเลยก็ดี อีกี้ต่อยได้วะ
ตายแล้วครับ ตายแน่เหี้ยนะขอไปเล่าแล้วกูบอกเลย
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยซิปแรงแล้วเว้ยไอ้เหี้ยซิปบอกแล้วซิปแรงไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้หรอก
ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยนาคอสมันโง่ไอ้สัส
เคยเห็น โคตรบ้า ดึงว่ากูได้ปะ
เฮ้ยโดนไอ้นี่เฟิร์สปัดเฮ้ย ได้ไงอ่ะ
เหี้ยหันมาต่อยเหรอ
ยิมลองแยกเพิร์กไอ้สัตว์เอ้ยคนได้กู
เหี้ยมึงไม่ได้ใช้ skin เวียดนามนะเจ๊สัส
ดิมลองแยกเพิร์ก เฮ้ยพักกูเอา
มือรู
ลืมเล็ง
สดๆเลยจ้า ใช่ปะ
สดจีอ่ะ
อะไรวะ อะไรคือสดๆผมไม่เข้าใจ
มันเป็นคำไอ้นี่18บวก
ต่อกูสดนะ ไม่เคยดูต่อกูสดเลย
พวกโรคจิตไอ้สัส
ไอ้ไก่ไม่ค่อยได้เข้า TikTok เลยไม่ค่อยรู้มั้ง
เออ
ใช่กูไม่แทบไม่ได้เล่นเลยละ
ช่วงนี้ไอ้เหี้ยนั่นช่วงนี้ไอ้เหี้ยคำพวกนั้นมันก็เริ่มระบาดอยู่นะไอ้อะไรวะสบตาไม่สนลูกใครเหี้ยอะไรนะ
แฮชแท็ก
ไอ้ที่กูพิมพ์ทั้งเกมเลยเฮ้ย
ไอ้โห เมียมันตายมันว่ามึงช้านะ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยคำพูดเยอะไว้สัส
คุยแมวละ
<laughs> ช้าปุ๋ยงาบ ปุ๋ยพ่อปุ๋ยแม่มึงไงเหี้ย
ทำไมหลังมันอ่ะ
เด็กดอก สวย
เป็นโยพิดิษลายเอาไว้ได้นะ เฮ้ยเอามือ
<laughs> มือที่ไม่ใช่มือเฮ้ยจะกิ้งไปทำแมวแล้วล่ะ
เฮ้ยกูไม่เอา เอาตัวเลย
กูไม่ไปด้วยหรอก อ้าวเหี้ยตะกี้ไม่มีวะ
เอาจะไปรับไม่ทัน
เหี้ยแล้วมึงกิ้งพาคีไปไหนนะ คีมันจะตีได้ไหมนะเอานี่เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอสัตว์
เหี้ยแตกหมดแล้วบ้านกู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็เกิดใหม่ <laughs>
ลาได้บ้างนะ
เฮ้ย
คือไก่ใหญ่นะ
วะ
เหี้ยเอ้ยแม่งมันเข้าป้อมไปก่อนวะเสียดายมาก
เว้ย
เฮ้ยจี เฮ้ย
เหี้ย
คนเดียว ออกมาประเดี๋ยวนี้
เหี้ยคนเดียวก็ไม่สนวะ
ก็ปาดออกมาสตันไม่โดน
อย่างนี้เนี่ยมัน เฮ้ยเหี้ยแม่งว่าวไอ้สัตว์
เฮ้ยถอย ถอยเถอะถอยเถอะถอยเถอะ
ถอยอยู่แล้วนี่โชว์เฮ้ยนั่นเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอมอะไรวะ
แล้วเขาที่ต้อง
เฮ้ย เฮ้ย
เออเอาเหี้ยต่อย
แย่แล้ว
เหี้ยบิงไม่โดน นาคอติ๊กตอกโอ้ยเหี้ยแวนเวท
Enjoy ครับ
อ้าว
แล้ว
เอาที่บ้านนะเขาที่ต้องตาย ไม่รอดหรอก
เออ
ไม่ตายไม่ตาย
เฮ้ยรอดว่ะจี ไอ้ยี่สมเลยที่เป็น skin TikTok ไอ้สัตว์โชคดีจริงๆ
เหี้ย
วาอยู่
สเต็ปนาคอติ๊กตอก เฮ้ยแล้วนั่นเหี้ยอะไรนะ
กูเจ
เฮ้ยไปคนเดียว
ที่ไอ้
ไปหมด
เฮ้ยแวงกูจะถึงน้ำพุแล้วไอ้สัตว์
ไปหมดไม่สนว่าปอมใครไอ้เหี้ยยืนชิวด้วย
แตก
เหี้ย เยสมีวาร์ปว่ะ
ไปเจอนาคอที่บ้าน
ไอ้เหี้ยแล้วนาคอติ๊กตอกกูไปไหนวะเอ้า
เจอนาคอที่ต้อง
ตายอะนาคอติ๊กตอก
พี่จ๊อบ โอ้พี่จ๊อบโอ้ไม่แรงเลย
โอ้จบแล้วไอ้เหี้ยแม่งไม่ใช่แวนเวทนี่หว่าแวนอะไรแวนกายภาพเหรอ
โอ้ยภาพแบบ
กูไม่จะได้ damage ที่อะไรเลยยังไม่ได้ damage เลยรอแป๊บได้ป่าวะให้โอกาสกูสักหน่อยได้ปะ
แล้ว
เฮ้ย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 
เด็กแว้นอย่างเงี้ย
เฮ้ยรีบกิ้งไป ไอ้กิ้งไปเจอไอ้นี่เราก็สั
ไปไหนเลยก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยกิ้งมาเสียมานาเปล่าพี่หาย เกินไปปะน้ำ
เฮ้ยเหี้ยมีเดินมาตัดคลิปมีเยอะเยอะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
น้ำไหนวะพูดถึงน้ำอะไรอะ
กู สตีนแน่
น้ำแตกเหรอ
ไปทำที่อะไรกับพระพุทธบาล
ไอ้เจ๊เขาบวกกันอยู่น่ะ
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย อ้าว
ไม่ได้เคลียร์คลิปกลางให้
เอาไอ้เหี้ยแล้วอมตอนกูล้างไอ้เวนโอ้
โดนจริงอ่ะ ก็ยังมีกูอยู่เว้ยเราไม่แพ้เอ้าไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ย
จิ๋หาย
โคตรพ่อโคตรแม่ขัดโคตรพ่อโคตรแม่ขัด skill กูเลยไอ้เหี้ยอมหาพ่อไงไอ้เหี้ย
เพื่อนไฟท่าเลยเพื่อนไฟท่าเลย
เปิดไม่ได้เหี้ยกูไลฟ์สดอยู่ถ้ากูอัดคลิปอยู่กูเปิดได้อยู่แล้วล่ะเดี๋ยวกูเปิดเสียงเอเลี่ยนให้มึงฟังด้วยไอ้เหี้ย
อุ้ย
แค่นั้นแหละไอ้เหี้ยหมด
เฮ้ย นี่ฝั่งมันเกิดแล้ววะ
อย่าได้น้องอะไรวะอย่าได้น้องคือ อย่าด่าน้องควรจะพูดอะไรกับมันเดีย คุณครับไอ้หน้าอวัยวะเพศหญิงครับ อย่าอมได้ไหมครับ
ว่าจะโดนนักคอสป้าทีเดียวตายก็ได้ว่าตอนนี้
กูตายห้าแล้วกูตายห้าแล้ว
เฮ้ย มีวิธีแก้นะก็คือออกขวานอะออกขวานชนะเลยอะ
ตังไปที่ปะวะ ได้อยู่ได้อยู่ ตังได้อยู่ตังได้อยู่
อ๋อตังได้อยู่ใช่ปะแต่กูจะโดนนาคอสป่าแล้วไอ้เหี้ยงัดที่อะไรของมันวะไม่ต้องมาอมกู
ไม่โดนป้าทีเดียว
เดี๋ยวเล่นมาแล้วมา
สัตว์อย่ามายุ่งกูนะ
โอ้โน
กูอยากเดินข้ามมึงเลยวะไอ้เหี้ยเดี๋ยวขี้กากติดไอ้สัตว์
กูได้คิวกูได้คิวแล้ว อ้าว
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์ไอ้ซิปแม่งรัดกูเฮี้ยจริง
เหี้ย
กูลำแทบตายไอ้เหี้ย
เออไอ้เหี้ย
แต่กูเริ่มได้กูเริ่มจะได้คิวแล้วรอดามาจีกูแป๊บใกล้แล้วจะมาแล้วเดี๋ยวกูเอง
กูน่า
ดีเมื่อเวลามึงว้ามึงไปเปิดดูเขาตีลงตีดาร์ปะนี่ ไอ้ไผ่
มากับไอ้นี่ไงมันมากับ
แต่ละที
ไอ้ซิปเป็นเหี้ยอะไรวะทั้งเกมเลย ไอ้สัตว์เมื่อกี้เขาว้าใส่กู
ไงมันมากับจิมี่ไงก็เลยต้องแบบอย่างนี้แหละเฮียเล่นๆไงแบบเล่นฮาร์ปฮาร์ปนาร์ปเฮียอะไรนะปัญญาอ่อนคำไร้สาระเอออะ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย โอเค รอด
ใช่กูรอดอยู่แล้วกู
เฮ้ยมาดิ
เอ้า
วีล้าง
มาดิ กูเลือดอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
กูเลือดอยู่
ฮาร์ปนาร์ปเหรอฮาร์ปนาร์ปเหรอ
แท ง
หนังหมาไอ้เหี้ย
เฮ้ย
นาร์ปเนิร์ฟควยอะไรปัญญาอ่อนนาคอยข้างหลัง
ระวังนะขอเฮ้ยนะขอนะขอ
ทำอะไรเพื่อนกู ถอย
แทงอ้าวเรียบร้อยกูโดนและถอยตายเฮ้ยสวยสวยสวย
โอ้ยเหี้ยสวยแซมเฟียวเกียวสองก้อน
ไอ้สัตว์แล้วถ่ายกู
อะไรเพื่อนกู
ไอ้แล้วถ่ายกูไอ้แล้วถ่ายกู
จะออกทำไม
จริงจริง
เออกูทำมาแล้วกูทำมาคืนแล้วไป เรื่องนี้จบแล้ว
โอเคโอเค ไอ้กูจะได้ดาบพีแล้วมึงรอชนะรอชนะกันได้เลย
แต่กูว่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแหวนไม่ตายสวย
ดาบคีดามาจีวะ
มึงรอดูมึงรอดูเฮ้ยปกป้องเวน
ไม่ได้อะ แต่ไม่ได้เลย
เฮ้ยจะจบบ้านแล้วเฮ้ย
เออแน่ไปตีงั้นกันเลยตีกันเลยนั่นแหละไปลองนั้นน่ะสวยเดี๋ยวกูตีป้อมเองไปแล้ว
อ๋อจะถอยเลยจะถอยเลยจะจบ
เรื่องของแม่งมาเถอะกูไม่ไป
ถอยดีกว่า
ไอ้เหี้ยมันม่วงมาเยอะไม่ได้ทำอะไรหรอกวันนี้
แล้วแย่งหาแม่มึงเหรออีดอกคุยเฮียโดนดูดแล้วมั้งนะห่วงโดนดูดแล้ว ตุบเลย ตุบเหรอวะ
ตุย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 
อ๋อตุยเหรอ อ่านเป็นตุบ <laughs> นึกว่าหมา
นี่เหรอ เราว่า
เดี๋ยวกูมาแล้วกูระดับคิดแล้ว เฮ้ยเยอะมันเยอะนะ3 ตัวนะ เดี๋ยวกูไปฆ่าแวนให้
ตามใจเอ้ตาย
โอเครู้เรื่อง
มาลาดแค่นั้นแหละ
ตาย เรา5v3 ไป
ฮะอะไร 5v3 วะ
ดอกไม้
เชี่ยเปลี่ยนไปแล้วไปเมื่อกี้จะเราละ โอ้ยเกียร์สองตาย
เดี๋ยวป่วนให้งับพ่อมึงไงไอ้เหี้ยมันงับพ่อมึงให้ตายหน่อยสัตว์
แวนอยู่ไหนวะอ๋อแวนอยู่ กูก็หาแวนไปแวนอยู่ไหน
โอแวนปล่อยแม่งมันเลยเหี้ยมีตัวตนที่ไหนอะไรในเกมอะมีแค่อยู่กับผัวมัน2คนในเหี้ยเล่น 2v5 ไอ้สัตว์เฮ้ยเปิดดิเหี้ยมันกันเขาจะได้ยินกูได้ไงวะเฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นเหี้ยอะไรอะ
ไอ้เหี้ยโดนวะโอ้แก๊กดิโอ้ยแก๊กดึงไอ้สัตว์เด้อ
ไม่ใครโดนวะ
ไม่แล้วเมื่อกี้มึงอันตีใส่อะไรอะ
อติใส่ลม
เหี้ย กูงงของเรามัน enjoy ไม่ได้ว่ะของเรามันได้แค่ไอ้นี่ว่ะจอยเฉยๆอะ
แต่มัน มาคอมมันมาคอมโบเลย
เรียบร้อยตาย
โอ้โหเยอะวะ
หมด
ไอ้เหี้ยเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว ของเรามันได้แค่จอยเฉยๆอะมันไม่ได้ enjoy อะ
หลีพ่อทั้งผัวทั้งเมีย เห็นไหม
เฮ้ยอย่าใจเย็นใจเย็น
เหมือนกูเล่นอยู่คนเดียว
ไม่มีใจ ไม่มีคำว่าใจเย็นหรอกไอ้เหี้ยกูบอกเลยกูจะร่วม report ด้วย กูไม่ได้
ไอ้เหี้ยแวน
report เพราะ
คะแนนแม่งเหี้ยกว่ากูอีก
กูไม่ได้ report เพราะไอ้นี่นะเพราะว่ามันแจกนะกูจะ report ว่าพวกมึงงาบกันนาบกันไอ้เหี้ยภาษาวิบัติไอ้สัตว์
สิ่งสำคัญที่สุดในการทำสมาธิ ไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แต่ต้องมีทัศนคติที่ถูกต้องด้วยนะ ทัศนคติของการใช้ดุลพินิจ ในการเข้าฌานคือความสามารถในการมองเห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็นไป อย่างที่มันเป็นโดยปราศจากมุมมอง